รุ่นพี่คนนั้นที่หน้ากระจก หลังจากที่เปิดเทอมมาได้สักพักหนึ่ง อย่างราวๆไม่เกิน1หรือ2อาทิตย์เห็นจะได้ หมู่นี้ก็ได้เริ่มที่จะมีข่าวคราวหนาหูว่า มีนักเรียนโรงเรียนได้โดนผีหลอกกันอย่างมากยิ่งขึ้น ไม่เว้นแม้แต่ตอนกลางวันแสกๆ ก็ยังตามมาหลอกหลอนกันได้ ซึ่งผีที่ได้กลายเป็นกระแสและตามหลอกหลอนนักเรียนเกือบทั้งโรงเรียน ไม่ใช่ใครที่ไหน หากแต่เป็นพี่เชอรี่ รุ่นพี่ม.6 ปีที่แล้ว ที่มีปัญหาภาวะซึมเศร้าตั้งแต่อยู่มัธยมต้น จากการถูกครอบครัวที่เป็นหมอมาทั้งตระกูล บังคับให้ต้องเรียนหมอตาม ทั้งๆที่ความตั้งใจแต่เดิมของพี่เชอรี่ คือการอยากเป็นนางแบบตั้งแต่เด็กๆ จนถึงขั้นต้องแอบพ่อกับแม่ ซื้อรองเท้าส้นสูงกว่าหลายคู่ และแอบฝึกซ้อมที่ห้องนอนของตนเองอยู่คนเดียวอย่างเป็นประจำ พี่เชอรี่พยายามเป็นอย่างมากที่จะทำตามความฝันของตน และสู้เพื่อที่จะได้เรียนในสิ่งที่ตนนั้นอยากเรียนและอยากเป็นมาโดยตลอด แม้ว่าจะต้องฝึกฝนหรือทำมันอย่างหลบๆซ่อนๆในบ้านของตนเองก็ตาม หากแต่ไม่ว่าความตั้งใจของพี่เชอรี่จะเปลี่ยนไปด้วยความมุ่งมั่นและแน่วแน่อย่างมากมายแค่ไหน เมื่อได้ถึงเวลาที่ต้องขึ้นชั้นมัธยมปลายปีที่ 6 อันเป็นบันไดขั้นสุดท้ายก่อนจะก้าวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย และการไปถึงความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งของชีวิต และเพราะว่าได้เป็นอย่างนั้น ยิ่งใกล้ถึงวันสอบเข้ามามากเท่าไหร่ พ่อกับแม่ของพี่เชอรี่ ก็ยิ่งกดดันและให้ความคาดหวังในตัวของลูกสาวเพียงคนเดียวของบ้าน และยังกดดันยิ่งขึ้น ซึ่งในตอนนั้นพี่เชอรี่ยื่นสมัครเข้าคณะนิเทศศาสตร์ และสอบติดไปแล้วตั้งแต่เดือนธันวาคม ที่ไม่มีทางเลือกให้กับตนเองอย่างมากนัก จึงต้องจำใจโกหกพ่อกับแม่ของตนเอง ว่ากำลังยื่นเรื่องสอบเข้าคณะแพทย์อยู่ แต่ทว่าท้ายที่สุดแล้วความลับไม่มีในโลก และไม่สามารถถูกปิดบังได้อย่างตลอดไป เมื่อแม่ของพี่เชอรี่นั้น ได้ดันจับได้ และเห็นใบตอบรับจากมหาวิทยาลัยที่ได้ถูกส่งมาที่บ้าน ทำให้ในวันนั้นไม่เพียงแต่พี่เชอรี่จะทำให้พ่อของแม่ของตนเองผิดหวังเป็นอย่างมากต่อการไม่เชื่อฟัง และเป็นลูกที่ไม่ยอมทำตามคำสั่งของพ่อและแม่ หากแต่ว่ามากไปกว่านั้น ใบตอบรับจากทางมหาวิทยาลัย กลับได้ถูกแม่ของพี่เชอรี่ ฉีกประชดอย่างต่อหน้าต่อตา ซึ่งเพื่อนๆในกลุ่มของพี่เชอรี่ก็ได้ต่างพากันเล่าต่อๆกันอีกว่า หลังจากที่ผ่านเหตุการณ์ในวันนั้น พี่เชอรี่ก็ไม่ค่อยมาเรียนอีกเลย หรือถ้าหากว่ามาเรียนก็มักที่จะมีท่าทีเหม่อลอย นิ่งเงียบ ไม่พูดจากับใคร และเอาแต่ร้องไห้เงียบๆอยู่คนเดียวในช่วงพักกลางวัน รวมไปถึงเนื้อตัวที่ได้มีแต่รอยฟกช้ำอย่างเต็มไปหมดจนดูน่าสงสาร และเหตุการณ์ทั้งหมดมันก็ได้วนเวียนเกิดขึ้นซ้ำๆอยู่แบบนั้น ประมาณ2อาทิตย์กว่าๆที่ทุกคนในโรงเรียนต่างก็ได้เห็นพี่เชอรี่ เอาแต่นั่งร้องไห้ เพราะด้วยความกดดันและความผิดหวังที่ตนเองนั้นได้รับ จนท้ายที่สุดเมื่อพี่เชอรี่เองก็ได้แต่ทนต่อแรงกดดันไม่ไหว ไม่รู้ว่าจะหาทางออกเช่นไรให้กับตนเองดี เพราะฉะนั้นแล้ว ในท้ายที่สุดสิ่งที่เชอรี่ได้เลือกทำอย่างสิ้นหวังที่สุด คือการผูกคอตายที่ห้องน้ำผู้หญิงชั้น6 โดยหอบเอารองเท้าส้นสูง คอมการ์ดถ่ายแบบและ portfolio ที่ยื่นสมัครติดมหาวิทยาลัย และคณะในฝัน วางคู่เอาไว้กับศพของตนเอง ที่ได้ไร้ซึ่งชีวิตและจิตวิญญาณ อันเปลี่ยนไปด้วยความหดหู่อย่างน่าสงสาร ทำให้หลังจากที่ข่าวการตายของพี่เชอรี่นั้น กลายเป็นข่าวดัง และเกิดกระแสมากมาย จนทำให้เด็กๆโดยเฉพาะพวกเด็กเล็กเด็กประถม ไม่อยากจะมาเรียนกัน กว่าที่ทางโรงเรียนจะสยบข่าวคราวและข่าวลือพวกนั้นไปได้ ก็ใช้เวลากว่าเดือนหนึ่ง จนข่าวลือต่างๆได้เริ่มที่จะเบาลงไปบ้าง แต่จะเรียกว่าเบาจนสงบไปเลยก็คงจะเป็นเรื่องที่พูดได้ยาก เพราะตัวของนักเรียนในโรงเรียนเอง ถึงแม้ว่าจะพยายามที่จะลืมข่าวการฆ่าตัวตายของพี่เชอรี่ไป เพื่อที่ไม่อยากจะทำให้พวกตนนั้น ต้องจิตตกอย่างตามๆกัน หากแต่ถึงอย่างนั้น นักเรียนในโรงเรียนเป็นจำนวนมาก ก็ได้โดนผีพี่เชอรี่หลอกกันอย่างไม่เว้นวัน บางก็ว่าโดนพี่เชอรี่หลอกระหว่างทางเดินไปห้องน้ำ บางก็ว่าได้ยินเสียงส้นสูงกระทบกับโถงทางเดินโล่งๆ ราวกับมีคนฝึกเดินอยู่ ทั้งๆที่ตรงนั้นไม่มีใครอยู่เลย หรืออาจจะเห็นเงาเป็นร่างๆ ปรากฏตามทุกเงาสะท้อนของกระจกเกือบทุกบานในโรงเรียน ร้ายที่สุดเห็นจะเป็นเมื่อ2วันก่อนที่มีเด็กม.3 ถูกหลอก โดยอ้างว่าตนเองนั้นได้เห็นขายาวๆซีดๆของใครบางคน กำลังได้นั่งห้อยขาอยู่ตรงหน้าขอบหน้าต่าง ตอนที่ตนเองนั้นกำลังได้นั่งถ่ายท้องอยู่ในห้องน้ำ เพราะงั้นเมื่อได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับพวกนักเรียนที่ได้โดนผีพี่เชอรี่หลอกอย่างมากๆเข้า มันไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรเลย หากว่าในตอนนี้เอมหนึ่งในนักเรียนสาวม.5 ที่กำลังนั่งเข้าห้องน้ำถ่ายหนักอยู่อีกคน จะได้เอาแต่นึกถึงแต่คำพูดต่างๆนานา และเรื่องราวมากมายที่ทุกคนนั้นได้ถูกหลอก และพากันเอามาเล่าต่อๆกันด้วยความหวาดระแวง ทำให้เมื่อได้คิดและระแวงอยู่แบบนั้น เอมที่อยากจะออกไปจากห้องน้ำให้มันรู้แล้วรู้รอด จึงนึกอยากที่จะตีตัวเองแรงๆสักที ว่าทำไมเธอถึงต้องมาท้องเสียในช่วงเวลาเลิกเรียน ที่นักเรียนและครูต่างทยอยกันพากลับบ้าน จนแทบที่จะไม่มีใครอยู่ในโรงเรียนแล้วในช่วงเวลานี้ ซึ่งในขณะที่เอมนั้นกำลังจะเตรียมลุกออกจากห้องน้ำไปอย่างทั้งกลัว และนึกปลงในเวลาเดียวกัน ในตอนนั้นเอง หางตาของเอมก็ได้เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างที่กำลังได้กระตุกอยู่ทางด้านหลังของเธอ เพราะฉะนั้นแล้ว แทนที่จะทำเป็นมองไม่เห็น แล้วรีบเปิดประตูห้องน้ำเดินหนีออกไปซะให้มันจบๆ ในทางกลับกัน เอมกลับใจกล้า พลางค่อยๆหันมองไปที่ด้านหลังของตนเองอย่างช้าๆ ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ตาที่หลับปีอย่างลุ้นระทึก ค่อยๆทำเป็นใจกล้าลืมตาขึ้น ซึ่งสิ่งที่ได้ปรากฏต่อสายตาของเธอในตอนนั้นเอง ก็ได้ทำให้เอมนั้นถึงกับต้องหลุดกรีดออกมาเสียงดังด้วยความกลัว เพราะภาพที่เธอเห็นคือศพของพี่เชอรี่ที่ได้แขวนคออยู่เหนือหัวของเธอ พลางได้กระตุกชักเกร็งอย่างแรงในยามที่เชือกนั้นกำลังได้รัดคอของพี่เชอรี่เอาไว้อย่างคล้ายกับเป็นภาพซ้อนทับของการฆ่าตัวตายในวันนั้น ในขณะที่ลูกตากำลังถลนราวกับกำลังจะหลุดออกมาเสียให้ได้ และขาที่ปัดป่ายไปมาอย่างดูสิ้นหวัง ทำให้เอมที่ได้เห็นแบบนั้นมาอย่างมากพอแล้ว แถมยังทั้งกรีดและร้องไห้ออกมา ราวกับคนที่กำลังจะสติแตก จึงได้รีบวิ่งออกมาจากห้องน้ำจนเกือบที่จะสะดุดล้มตั้งหลายรอบ หากแต่ถึงอย่างนั้น เอมก็ไม่คิดที่จะสนใจต่ออะไรแล้วทั้งสิ้น นอกเหนือไปจากการวิ่งออกไปให้พ้นจากห้องน้ำในชั้นนี้อย่างโดยเร็วที่สุด โดยไม่วายที่จะเหลือบไปเห็นก่อนที่จะวิ่งออกจากห้องน้ำไป ซึ่งนั่นคือร่างของพี่เชอรี่ที่ค่อยๆห้อยหลุดลงมาจากเชือกที่ผูกห้อยลงมาจากเพดานด้านบน คอที่หักจนเบี้ยวไปอีกฝั่ง ใบหน้าที่หันไปอีกทาง ค่อยๆกลับหันมามองใบหน้าของเอมอย่างช้าๆ ผ่านทางกระจกที่เป็นตัวกลาง ดวงตาข้างหนึ่งของพี่เชอรี่ได้ดูคล้ายกับว่ากำลังจะหลุดออกมาจากเบ้าตา ริมฝีปากสีขาวซีดนั้นกำลังได้ส่งยิ้มมาให้เธออย่างน่าสยดสยอง จนทำให้เอมที่ได้เห็นออกมาแบบนั้น จึงถึงกับตัวสั่นด้วยความกลัวจนร้องไห้ออกมาไม่หยุด แต่ทว่าความน่ากลัวยังไม่จบลงเพียงเท่านั้น เมื่อร่างของพี่เชอรี่กำลังได้ค่อยๆก้มลงอย่างยากลำบาก ลงไปหยิบรองเท้าส้นสูงข้างหนึ่ง ที่หล่นอยู่ใกล้ๆกับที่ตนเองนั้นได้ผูกคอตาย และมันเป็นรองเท้าส้นสูงสีแดง ใช่ ตอนแรกเอมคิดว่ามันเป็นรองเท้าส้นสูงสีแดง แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลย เพราะมันเป็นรองเท้าส้นสูงสีครีมที่ได้อาบไปด้วยเลือดของพี่เชอรี่ ในขณะที่ร่างอันไร้วิญญาณนั้นกำลังได้ใส่ส้นสูงข้างนั้นเพียงข้างเดียว เดินแบบวนรอบอยู่ในห้องน้ำ จนทำให้ขาอีกข้างไม่ได้ใส่ส้นสูงหักจากการที่ความยาวไม่เท่ากัน นิ้วโป้งและนิ้วชี้ หักและมีเลือดไหลนองออกมาอย่างน่าสยดสยอง จนเอมนั้นแทบที่จะทนดูต่อไปไม่ได้ เพราะยิ่งพี่เชอรี่ได้พยายามที่จะก้าวเดินต่อไปมากเท่าไหร่ ขาทั้งสองข้างของพี่เชอรี่ก็ยิ่งผิดรูปมากขึ้นเท่านั้น แถมนิ้วชี้กับนิ้วโป้งที่หักไปยังได้ครูดไปตามพื้นห้องน้ำจนเกิดคราบเลือดเลอะเกอะกลังอย่างไม่น่ามอง เอมส่ายหน้าเป็นพลวันอย่างทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว เพราะถ้าขืนอยู่ต่อไป เธอคงจะได้เป็นบ้าจริงๆแน่ ทำให้เมื่อคิดได้เช่นนั้น เอมจึงได้รีบวิ่งหนีออกมาจากห้องน้ำสุดสยองนั้น โดยมีเสียงของพี่เชอรี่ที่พูดออกมาตามหลังของเธอ เป็นเสียงเย็นๆว่า อย่าเพิ่งไปสิ มาดูพี่เดินแบบให้ดูก่อนสิ